สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับรวมพันไม้บ้านสวนริมคลองอีกเช่นเคยนะคะ เจอกันวันนี้วันที่วันวันอังคารนะคะ วันนี้เจอกันวันอังคารที่สิบเอ็ดนะคะ ลงคลิปวันอังคารวันนี้ไม่เจอกันรอบนี้ก็หลายวันอยู่นะคะ เพราะว่าที่สวนเนี่ยติดงานศพญาตินะคะพอดีเออญาติเสียก็เลยติดงานศพอยู่หลายวันเลยค่ะ ก็ไม่ได้มาลงคลิปทำคลิปให้ชมนะคะ วันนี้เสร็จเรื่องเสร็จราวแล้วค่ะ วันนี้มาดูมาชมไม้กันโตนะคะ ทุกคน วันนี้มีบอนสีสวยๆเป็นไม้จัดชุดนะคะ มีเนี่ยค่ะ เป็นไม้จัดชุดให้มีจะมีทั้งหมดรู้สึกว่าเอ่อยี่สิบชุดนะคะของของวันนี้นะคะยี่สิบชุดชุดจะมีแต่ละชุดนะคะ จะมี ไม้กระถางห้านิ้วหกนิ้วหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีกระถางสี่นิ้วนะคะสามต้นในชุดนะคะ จะเป็นจัดให้ชุดโปรโปรกันไปเลยนะคะสองร้อยสี่สิบรวมค่าส่งจะได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็แจ้งไว้ได้เลยนะคะ สะดวกใครสะดวกโอนก็ เออแจ้งว่าสะดวกโอนแล้วก็แจ้ง เลขบัญชีนะคะ แจ้งแจ้ง เออแม่ค้าจะส่งเลขบัญชีให้ แล้วก็ถ้าใครสะดวกเป็นปลายทางก็อย่าลืมแจ้งที่อยู่เบอร์โทรนะคะ อ๋อแล้วก็ปากกาแล้วก็สตาร์เกิลจียังมีนะคะ ใครต้องการเพิ่มนะคะ ก็สั่งไปพร้อมกับบอนสีก็ได้นะคะ รอบนี้นะคะจะ จะส่งให้ของรอบนี้จะส่งให้พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันพุธพฤหัสรอบวันพฤหัสนะคะ รอบนี้จะส่งอีกครั้งหนึ่งให้ในวันพฤหัส แล้วก็ของก็จะถึงประมาณศุกร์เสาร์นะคะ ประมาณนั้นใครชอบชุดไหนเดี๋ยวจุดรายการชุดไว้นะคะ เออมีทั้งหมดยี่สิบรายการจะเป็นไม้เก่า ส่วนมากจะเป็นไม้เก่าโบราณหลายๆต้นนะคะ บางต้นก็ไม่ไม่ค่อยมีทั่วไปเลยนะคะ ที่สวนเอามาจัดโปรให้วันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายจะมีฤาษีผสมมาแบ่งอีกนิดหน่อยนะคะฤาษีผสม เนี่ยค่ะฤาษีผสมนี่ตอนท้ายจะมีมาแบ่งประมาณห้าชุดนะคะ รู้สึกว่าจัดได้วันนี้ประมาณห้าชุด อ๋อลืมแจ้งเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรของที่สวนคือ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ค่ะ แม่แม่คนไหนสะดวก add ไลน์เอ่อพี่ๆคนไหนสะดวกโทรก็ โทรหรือ add ไลน์ได้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าใครยังยังเอ่อ เพิ่งเจอครั้งแรกแบบนี้ค่ะ เพิ่งเจอที่สวนครั้งแรกก็เพิ่มเพื่อนไว้ก่อนทักทายไว้ก่อนได้นะคะ เผื่อว่ารอบหน้าอาจจะมีไม้ถูกใจวันนี้ยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรไว้รอชมไม้รอบหน้า หรือจะตามหาไม้ตัวไหนอยู่นะคะ ก็ลองสอบถามมาได้เผื่อที่สวนมีนะคะ จะได้ส่งให้รอบนี้เลย ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไว้รอก่อนก็ได้ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรชุดไหนมาแบ่งบ้างยังไง เผื่อว่าใคร เออชอบชุดไหนนะคะสะดุดตานี่มาดูชุดแรกเลยอันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะคะเป็นชุดที่หนึ่งไม้ชุดที่หนึ่งจะบอกต้นต้นไซส์กระถางหกนิ้วห้านิ้วก่อนเลยนะคะต้นแรกเลยต้นนี้จะเป็น เอ่อเท้าทองกีบม้าค่ะต้นนี้จะเป็นกระถางหกนิ้วเอ่อห้านิ้วครึ่งนะคะรู้สึกห้านิ้วครึ่งต้นนี้เท้าทองกีบม้าตัวนี้จะเป็นฟอร์มกอสองต้นเลยนะคะให้เป็นฟอร์มกอไปสองต้นหนึ่งกระถางแล้วก็ตัวกระถางสี่นิ้วต้นนี้จะเป็นมนกิติยานะคะหนึ่งต้น แล้วก็ต้นนี้จะเป็นยักษ์การุณราชตัวหน้าทองหน้าด่างนะคะหนึ่งต้นแล้วก็ต้นนี้ต้นนี้จะเป็นลูกไม้ของขุนรัตนาวุฒินะคะเป็นลูกไม้เมล็ดที่สวนเอ่อ ผสมเมล็ดนะคะแล้วก็ผสม เกสรแล้วก็ได้เป็นลูกไม้อันนี้น่าจะมีประมาณสักสาม สามหรือสี่เมล็ดนะคะเนี่ยเอาไปลุ้นหน้านะคะเอาไปเอาไปลุ้นหน้าเอาเอาไปเลี้ยงให้โตแยกแล้วก็ลุ้นหน้าลูกไม้เนี่ยเขาน่าลุ้นนะคะถ้าใครใคร เอ่อเลี้ยงลูกไม้นะคะเล็กๆเนี่ยเขาจะเป็นอีกสีหนึ่งโตไปตอนกัดสีสุดจะเป็นอีกสีหนึ่งอันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะคะใครชอบก็ทักมาได้สองร้อยสี่สิบรวมส่งนะคะ ต่อไปเป็นชุดที่สองชุดที่สองกระถางห้านิ้วนะคะต้นห้านิ้วนี่จะเป็นเอ่อมังช่อฟ้าค่ะสีส้มส้มแดงแบบนี้เลยค่ะสวยต้นนี้มังช่อฟ้าหนึ่งต้นแล้วก็กระถางสี่นิ้วสี่นิ้วจะเป็นนางสวาหะนะคะไม้เก่าตับรามเกียรติ์หนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นมนกิติยาหนึ่งต้นแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไกลทองนะคะหนึ่งต้นไม้เก่าโบราณนะคะต้นนี้ไกลทองอยู่ในกระถางสี่นิ้วต้นนี้ ชุดนี้จะเป็นชุดที่สองนะคะ ต่อไปชุดที่สามนะคะชุดที่สามนี่จะเป็นกระถางห้านิ้วต้นใหญ่นะคะจะเป็นองซูไม้ชมพูนะคะตัวสีชมพูไม้เก่าหนึ่งต้นแล้วก็ กระถางสี่นิ้วจะมีนกกาละเวกให้เป็นหนึ่งต้นนะคะต้นนี้ยังไม้ยังมีราคานะคะเป็นไม้เก่าโบราณนกกาละเวกหนึ่ง แล้วก็จะเป็นนายดอกลักหนึ่งต้นนะคะตัวนี้ก็ไม้เก่าอยู่ในตับ ตับเอ่อตับ อะไรแล้วนึกชื่อไม่ออกผู้กล้าบางระจันนะคะนายดอกลักนี่หนึ่งต้นแล้วก็อีกต้นหนึ่งกระถางอันนี้อยู่ในกระถางสามนะคะเป็นไม้เมล็ดของขุนรัตนาวุฒิอันนี้ก็เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะแต่หน้าชมพูสวยมากต้นนี้เอาไปลุ้นหน้าเอานะคะตอนโตมาลูกไม้เมล็ดของขุนรัตนาวุฒิหนึ่งต้นนะคะอันนี้อยู่ในชุดที่สามนะคะอันนี้อยู่ในในชุดที่สาม ต่อไปมาดูชุดที่สี่นะคะชุดที่สี่กระถางโตนี่จะเป็นเอ่อนางไกยเกสีค่ะฟอร์มโกเลยนางไกยเกสีให้ไปฟอร์มโกไปเลยหนึ่งต้นแล้วก็เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะสี่นิ้วก็จะมีตัวนี้ไมยราบไล่มุนค่ะตัวจำพวกนี้ไม้เก่าจำพวกนี้ยังมีราคานะคะบางตัวเนี่ยคือยังยังเอ่อ ยังไม่ค่อยมีทั่วไปอะค่ะยังมีราคาตัวนี้ไมยราบไล่มุนหนึ่งต้นแล้วก็ให้ ตัวนี้ม้านินมังกรไปหนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้ม้านินมังกรแล้วก็ให้ตัวนี้ฮองเฮานะคะฮองเฮาไม้เก่าสีแดงไปหนึ่งต้นเอ่อชุดนี้จะเป็นชุดที่สี่นะคะ รู้สึกว่าเป็น ชุดที่สี่แม่ค้าก็จำชุดไม่ได้เนี่ยต้องปักป้ายไว้ค่ะ อันนี้เป็นชุดที่สี่นะคะ นี่ใครสนใจก็ทักมาได้ ต่อไปเป็นชุดที่ห้านะคะ ชุดที่ห้านี่จะให้อสูรโลกันไปหนึ่งต้นนะคะ นี่อสูรโลกันใบสีออกส้มอิฐนะคะ ส้มน้ำตาลนะตัวนี้อสูรโลกันหนึ่งต้น แล้วก็กระถางสี่นิ้วจะมีเทพนรสิงห์หนึ่งต้น แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกไม้เออไม่ใช่ลูกไม้เป็นบอนกาบเก่านะคะ แต่ที่สวนจำชื่อไม่ได้มันติดอยู่ปลายปากอะค่ะ นึกชื่อไม่ออกต้นนี้ ใครรู้จักก็น่าจะจำได้นะคะ ต้นนี้ติดอยู่ปลายปากจำชื่อไม่ได้เป็นไม้มีชื่อนะคะ บอนกาบหนึ่งต้น แล้วก็ให้ตัวม้าสีหมอกไม้เก่าในตับขุนช้างขุนแผนไปหนึ่งต้นนะคะนี่ชุดนี้จะเป็นชุดที่ห้านะคะ ต่อไปชุดที่หกค่ะ ชุดที่หกชุดที่หกนี่จะให้ เอ่อ ปู่ฤาษีตาไฟไปหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้แค่ต้นนี้ก็คุ้มเลยค่ะ ปู่ฤาษีตาไฟหนึ่งต้น แล้วก็จะให้ชายชนไปหนึ่งต้นนะคะ กระถางสี่นิ้วชายชน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวใจผีเสื้อสมุทรนะคะ สีแดงเป๊ะเลยหนึ่งต้น ส่วนอีกต้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นลูกไม้ของขุนรัตนาวุฒิเหมือนกันนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดของขุนรัตนาวุฒิแต่ต้นนี้หน้ามีฟอร์มสวยมาเลยค่ะ เอาไปลุ้นเอานะคะ นี่ อันนี้เป็นชุดที่หกนะคะ ต่อไปมาดูชุดที่เจ็ดกันต่อ ชุดที่เจ็ดนี่จะให้เป็น ตัวนี้กระถางห้านิ้วห้านิ้วครึ่งนะคะ หงเหมราชหนึ่งต้นนะคะ ต้นฟอร์มโก อันนี้จะเป็นรู้สึกว่ามีเป็นโกเลยนะคะ นี่หงเหมราชหนึ่งนะคะ นี่หงเหมราช แล้วก็กระถางสี่จะเป็นบอนกาบแบบนี้ค่ะ อีกต้นหนึ่งที่ว่าไม่ไม่ชาไม่ทราบชื่อ เดี๋ยวถ้านึกชื่อออกไหมคะ ค่อยใส่ไปให้นะคะ ต้นนี้ถ้านึกชื่อออก เป็นบอนกาบมีชื่อแต่สวยค่ะ เนี่ยกระดูกขาวคล้ายๆกับ รวยล้นฟ้าเลย แล้วก็กระถางสี่ ต้นนี้จะเป็นพระยาโคตบองเทวราชนะคะ ต้นนี้เป็นไม้เก่าหายาก แล้วก็อีกต้นหนึ่งตัวนี้จะเป็นม่วงจรัสสกุลค่ะ นี่ก็เป็นไม้เก่าหน้าม่วงอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นชุดที่เจ็ดนะคะ ชุดที่เจ็ดเนี่ย สองร้อยสี่สิบบาทคุ้มๆเลยค่ะ ต่อไปมาดูชุดที่แปดค่ะ ชุดที่แปดตัวนี้เป็นเอ่อปูฤาษีตาไฟอีกให้ไปอีกกระถางหนึ่งนะคะ เป็นไม้ชุดที่แปดปูฤาษีตาไฟ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าแดงเข้มนะคะ ตัวนี้ปูฤาษีตาไฟหนึ่งแล้วก็ตัวกระถางสี่นิ้วจะมีนายดอกลักหนึ่ง แล้วก็จะมีโฉมปลาดนะคะโฉมปลาดหรือโฉมปลานนะคะหนึ่งต้นไม้เก่า ตัวนี้ก็ไม้เก่า แล้วก็จะให้ ไอ้ ท้าวสุรสาครกระถางสี่นิ้วเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ตัวนี้หายากนะคะท้าวสุรสาครไปหนึ่งต้น นี่อันนี้จะเป็นไม้ชุดที่แปดนะคะ ต่อไปชุดที่เก้านะคะชุดที่เก้าชุดที่เก้าจะให้ต้นนี้ไปหนึ่งต้นเป็นฟอร์มโกเลยนะคะสุโขทัยสองนี่โกไปเลยค่ะชุดที่เก้าชุดที่เก้าสุโขทัยสอง เป็นฟอร์มกอหนึ่งต้นแล้วก็กระถางสี่นิ้วจะมีซับพนมหนึ่งต้น แล้วก็จะมี เอ่อโพแก้วหนึ่งต้นนะคะไม้เก่าแล้วก็ต้นนี้ต้นนี้จะเป็นมหาชัยบอนป้ายหนึ่งต้นนะคะกระถางสี่นิ้วอันนี้เป็นไม้ชุดที่เก้านะคะต่อไปมาดูชุดที่สิบนะคะชุดที่สิบจะให้ทศพรโสนลักษ์ไปหนึ่งต้นอันนี้เป็นลูกของทศกัณฐ์ทศพรโสนลักษ์นี่หายากนะคะหายากกว่าทศกัณฐ์อยู่ แล้วก็กระถางสี่นิ้วจะมีกริดเทวราชไปให้หนึ่งต้นนะคะตัวนี้เป็นใบหกด่างนะคะกริดเทวราช แล้วก็ที่สี่นิ้วต้นที่สองก็จะเป็นหนุมานเผากรุงลงกาค่ะนี่โตแล้วนะคะเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางเบอร์ใหญ่ได้หนึ่งต้นแล้วก็กระถางสี่นิ้ว ไกลทองอีกหนึ่งต้นนะคะตัวนี้ไกลทองนี่ไม้เก่านะคะนี่อันนี้เป็นชุดที่สิบนะคะตัวนี้เป็นชุดที่สิบ ต่อไปเป็นชุดที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดจะมีตัว เอ่อปู่ฤาษีตาไฟตัวนี้เป็นหน้าเพลงนะคะอกเขียวดำนะคะตัวนี้ปู่ฤาษีตาไฟไปหนึ่งต้นแล้วก็กระถางสี่นิ้วจะมีตัวนี้ไม้เก่าไม่ทราบชื่อนะคะหนึ่งต้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนินไอยลาหนึ่งต้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยักษ์ปะทุทันนะคะกระถางสี่นิ้วไปให้หนึ่งต้นอันนี้จะเป็นชุดที่สิบเอ็ดนะคะอันนี้เป็นชุดที่สิบเอ็ดนี่ ต่อไปมาดูชุดที่สิบสองกันต่อค่ะสิบสอง สิบสองตัวนี้จะให้เป็นเอ่อเจ้าพลักษ์ดิษราชเพลงนะคะตัวนี้จะเพลงเป็นใบโหกโหกแบบสีขาวชมพูอะค่ะตัวนี้เจ้าพลักษ์ดิษราชไซส์โตนะคะเนี่ยสูงประมาณสัก ไม้บรรทัดเกินเลยค่ะเป็นไซส์กระถางห้านิ้วแล้วก็กระถางสี่นิ้วก็จะมีปีกกินนารีหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ไม้เก่าอัศวินดำนะคะตัวนี้เป็นบอนเก่าสีดำยิ่งโตยิ่งดำนะคะตัวนี้หนึ่งต้น แล้วก็อีกต้นหนึ่งจะให้เป็นเรืองพระนารายณ์นะคะเรืองพระนารายณ์ตัวใบโหกนะคะตัวนี้จะเป็นใบแบบใบใบไผ่ใบโหกอะค่ะสวยต้นนี้หายากอยู่นะคะนี่อันนี้เป็นชุดที่สิบสองนะคะ ชุดที่สิบสอง มาดูชุดต่อไปนะคะเป็นชุดที่สิบสามชุดที่สิบสามนี่กระถางห้านิ้วจะให้เอ่อตัวมนบางเสนไปหนึ่งต้นนะคะป้ายสวยมากต้นนี้มนบางเสนหนึ่งต้น แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ที่สวนป้ายหายนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นฮกหลงชมพูหรือว่า หรือว่าตัวนาลายเรืองภพนะคะเขายังกัดสีไม่ดีแต่เอาไปลุ้นเอาได้ค่ะฮกหลงชมพูก็สวยนะคะนี่เอาไปเลี้ยงเล่นๆได้ให้ให้ตัวนี้ไปหนึ่งต้นนะคะแต่ น่าจะเป็นนาลายเรืองภพมากกว่าค่ะนี่ เอาไปลุ้นเอานะคะแล้วก็จะให้กริดเทวราชไปหนึ่งต้นนะคะกริดเทวราชใบโหกด่างด่างสวยเลยต้นนี้ แล้วก็จะให้ เอ่อตัวนี้อสูรนิ้วเพชรนะคะ ไปหนึ่งต้นเอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะ ดินเละหมดแล้ว อันนี้อสูรนิ้วเพชรนะคะ ป้ายแล้วต้นนี้หน้าป้ายมาแล้วนะคะ นี่ นี่อันนี้เป็นชุดที่สิบสามนะคะ ต่อไปเป็นชุดที่สิบสี่นะคะ ชุดที่สิบสี่นี่ เอ่อกระถางเบอร์ห้าเบอร์หกนี่จะเป็น กระบองท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่ป้ายสวยๆเลยกระบองท้าวเวสแล้วก็มีโหน่มาได้ด้วยไปทำฟอร์มโกได้ตัวนี้กระบองท้าวเวสสุวรรณหนึ่งกระถาง แล้วก็ตัวกระถางสี่นี่จะมีนินอายาลาหนึ่งต้น แล้วก็จะมีบอนสีประชาหน้าชมพูนะคะหนึ่งต้น เดี๋ยวใบนี้มันเสียเด็ดออกไปเลย นี่กระถางสี่แล้วก็กระถางสี่ต้นสุดท้ายก็จะมีตัวนิลพัดค่ะเนี่ย โตล้นกระถางสี่มากเอาไปเปลี่ยนกระถางเอานะคะ ตัวนี้เป็นบอนเก่านิลพัดค่ะ นี่อันนี้เป็นชุดที่สิบสี่นะคะ ต่อไปชุดที่สิบห้านะคะ ชุดที่สิบห้านี่จะเป็นปราสาทเพชรด่างป้ายสวยๆเลยหนึ่งต้น แล้วก็จะให้ตัวนี้ เอ่อโพนไอ้ไข่นะคะ ตัวนี้โพนไอ้ไข่นี่เป็นไม้หายากนะคะ ต้นนี้ใบกลมกิ๊กๆเลยหนึ่งต้น แล้วก็จะให้ปีกหงไปหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชมพูพานใบหกนะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นไม้ชุดที่สิบห้านะคะ ต่อไปมาดูกันต่อชุดที่สิบหกนะคะสิบหกนี่กระถางหกนิ้วนี่จะเป็นเอ่อหลวงพ่อเจริญนะคะ แต่อันนี้เป็นไซส์ไซส์เล็กกว่าคลิปวันก่อนนะคะ แต่ก็โตเหมือนกันเลยนี่หลวงพ่อเจริญนะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะให้ไอ้ตัวนี้กระถางสี่นิ้วนะคะ กระถางสี่นิ้วต้นแรกก็จะเป็นหงดารุณค่ะ นี่กัดสีแล้วหงดารุณนะคะหนึ่งต้น หงดารุณหนึ่งต้น แล้วก็โพแก้วหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นเท้าไกลลาดนะคะ เท้าไกลลาดเป็นบอนเก่า ตัวนี้เท้าไกลลาดนะคะหนึ่งต้น อันนี้จะเป็นชุดที่สิบหกนะคะ ต่อไปมาดูชุดที่สิบเจ็ดนะคะ ชุดที่สิบเจ็ดนี่จะเป็นตัวนี้ ชุดที่สิบเจ็ดตัวนี้จะเป็นพระรักษานะคะ พระรักษากระถางนี้จะมีสองต้นในกระถางนะคะ จะมีหน้าชมพูม่วงแล้วก็ตัวหน้าเขียวนะคะ นี่ติดไปสองต้นเลยในกระถางพระรักษาหนึ่งต้น แล้วก็ต้นนี้กระถางสี่นิ้วต้นแรกก็จะเป็นเก๋อจันค่ะ เก๋อจันกระถางสี่นิ้วต้นแรกนี่ แล้วก็ กระถางสี่นิ้ว ตัวนี้อีกต้นหนึ่งจะเป็นมังช่อฟ้านะคะ มังช่อฟ้ากัดหน้าส้มๆสวยๆ แล้วก็กระถางสี่นิ้วอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นบัวหิมะค่ะ เออบัวสวรรค์นะคะต้นนี้จะเป็นบัวสวรรค์นี่ นี่อันนี้จะเป็นชุดที่สิบเจ็ดนะคะ ชุดที่สิบเจ็ดนี่ แค่ต้นนี้ก็คุ้มแล้วล่ะค่ะ นี่พระรักษา ได้ไปถึงสองต้นในกระถางเลยค่ะ นี่เป็นชุดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นชุดที่สิบแปดนะคะชุดที่สิบแปดอันนี้ไม้เก่าค่ะเป็นตัวไม้เก่าเอ่อเท้าลุตเสนค่ะนี่เท้าลุตเสนต้นกระถางห้านิ้วครึ่งนะคะจะให้ตัวเท้าลุตเสนไปหนึ่งต้นแล้วก็ตัวกระถางสี่นิ้วจะมีนาลีมังกรนะคะตัวนี้นาลีมังกรตัวนี้ยังมีราคาอยู่นะคะนาลีมังกรเป็นไม้ที่ เอ่อค่อนข้างจะราคายังดีอยู่นะคะตัวนี้นาลีมังกรกระถางสี่นิ้วแล้วก็นางโคลาคะหนึ่งต้นนะคะนางโคลาคะกระถางสี่แล้วก็ต้นนี้ โฉมปลานค่ะโฉมปลานหรือโฉมปาดหนึ่งต้นนะคะนี่อันนี้จะเป็นไม้ชุดที่สิบแปดนะคะอันนี้สิบแปด เท้าลุตศีลไม้เก่านะคะหายากอยู่ต้นนี้ ต่อไปชุดที่สิบเก้านะคะชุดที่สิบเก้านี่จะเป็นเอ่อคุรุเทพบุตรตัวหน้าส้มนะคะต้นต้นที่กระถางห้านิ้วเนี่ยค่ะตัวห้านิ้วนะคะเป็นคุรุเทพบุตรหน้าส้มเนี่ยเขาเริ่มกัดส้มๆแดงๆมาแล้วนะคะแล้วก็กระถางสี่นิ้วจะมี หนุมานยกเขาค่ะหนุมานยกเขาหนึ่งต้น แล้วก็ตัวนี้อยู่ในกระถางสามหญิงยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้จะเป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นลายไทยโบราณนะคะหนึ่งต้นนี่อันนี้เป็นชุดที่สิบเก้านะคะนี่ชุดที่สิบเก้า มาดูชุดสุดท้ายค่ะชุดสุดท้ายจะเป็นเอ่อกระถางห้านิ้วนี่จะเป็นคุรุเทพบุตรนะคะนี่ไซส์กัดสีแล้วตัวนี้จะเป็นหน้าออกเหลือบแดงแดงเขียวเขียวแล้วก็จะกัดหน้าออกส้มๆเหมือนกันนะคะแต่ตัวพื้นใบนี่ก็จะเป็นเหลือบแดงเหลือบเขียวนะคะตัวนี้ ให้คุรุเทพบุตรไปหนึ่งต้นแล้วก็ให้กระถางสี่นิ้วต้นแรกจะเป็นหนุมานยกเขานะคะแล้วก็อีกต้น ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ง้าวกวนอูค่ะง้าวกวนอูไม้เก่าโบราณเลยตัวนี้แล้วก็จะให้คุณเออ องค์หญิงสุจิตราพระนางสุจิตราค่ะจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วไหมคะพระนางสุจิตราหนึ่งต้นเนี่ยค่ะอันนี้เป็นชุดที่ยี่สิบนะคะทั้งหมดก็มียี่สิบชุดนะคะชุดละสองร้อยสี่สิบรวมค่าส่งเฉพาะค่าส่งก็ เอ่อ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้วค่ะคุ้มเลยนี่ใครสนใจชุดไหนก็สอบถามมาได้นะคะเดี๋ยวจะมีฤาษีผสมอีกนิดนึงนะคะ นี่มาดูฤาษีผสมกันต่อนะคะฤาษีผสมนี่เป็นชุดสามต้นนะคะหนึ่งร้อยสามต้นหนึ่งร้อย เอ่อมีค่าส่งหกสิบนะคะใครสนใจสองชุดก็สองร้อยหกสิบประมาณนั้นนะคะค่าส่งฤาษีฤาษีจะมีมาทั้งหมดเอามาแบ่งได้ห้าชุดนะคะมาดูชุดแรกกันเลยชุดนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะคะชุดที่หนึ่งนี่เขาจะมีตัวใบผีเสื้อเนี่ยค่ะปีกผีเสื้อโบราณตัวนี้หนึ่ง เอ่อในกระถางจะมีสองยอดนะคะนี่เสียบไว้สองยอดตัวนี้ก็สวยนะคะตอนกัดสีเนี่ยจะโขบขาวหมดเลย แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นสีแบบสีด้านเหมือนสีสนิมอะค่ะ เป็นลูกไม้ของที่สวนเอง เป็นสีออกด้านๆเผื่อใครชอบนะคะ นี่ แล้วก็ให้ต้นนี้สีนี้เป็นหนึ่งกระถาง อันนี้ก็มีชื่อค่ะ แต่จำชื่อไม่ได้ เนี่ย อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูชุดต่อไป อันนี้เป็นฤาษีชุดที่สองนะคะ อันนี้อยู่ในกระถางสามนิ้ว กิ่งเยอะเลยค่ะ เอาไปเด็ดกิ่งขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆเลยค่ะ ตัวนี้ นี่ ให้ตัวนี้เป็นหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฤาษีสีดำนะคะ อันนี้ถ้าได้เขาได้แสงดีๆ เขาจะออกสีดำเลยนะคะ ตัวนี้ตอนนี้ยังอยู่ร่มสีก็เลยจะออกแดงๆทึบๆ แต่ถ้าแสงดีๆเนี่ยเขาจะออกเป็นสีดำเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ปลาหมึกค่ะ นี่กระถางสี่นิ้วต้นนี้ปลาหมึก นี่ อันนี้เป็นชุดที่สองนะคะ ต่อไปเป็นชุดที่สามนะคะฤาษีผสมชุดที่สามอันนี้ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ของที่สวนนะคะ ลูกไม้แบบใบแบบสวยเนี่ย ตัวนี้จะเป็นใบสวยมาก ที่สวนขยายไว้เยอะเลยต้นเนี้ยชอบทรงใบเขาจะเป็นแบบตรงกลางสีบานเย็นชมพูสวยเลยค่ะ แล้วก็ขอบเขาจะบิดบิดอันนี้เป็นลูกไม้หนึ่งต้น แล้วก็ต้นนี้จะเป็นขอบแดงนะคะ นี่นี่เอาไปเด็ดนะคะ เด็ดยอด เด็ดยอดแล้วก็เขาจะแตกกิ่งเป็นพุ่มสวยค่ะ เด็ดยอดขยายได้นี่อันนี้หนึ่งต้น แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นขอบแบบนี้เลยค่ะ จะมีขอบนี่หนึ่งต้น อันนี้เป็นชุดที่สามนะคะ ต่อไปชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่อันนี้ให้ต้นนี้เป็นหนึ่งต้น ตัวนี้ก็มีชื่อนะคะ ไม่รู้อะไรจำไม่ได้แล้วนี่ เนี่ยที่สวนเด็ดยอดเห็นไหมคะ นี่ตัดยอดเข้าไปแล้วก็เขาจะแตกพุ่มเนี่ยถ้าตัดยอด เนี่ยยอดเขาเพิ่งตัด ตัดแล้วก็เขาจะแตกเป็นทรงพุ่มนะคะนี่ค่ะเด็ดยอดแล้วก็ขยายได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นผ้าไหมอินโดนะคะ อันนี้เป็นผ้าไหมอินโดหนึ่งต้น เนี่ย ตัวนี้โตเลยค่ะ เอาไปเด็ดขยายได้เลยค่ะ ต้นนี้ต้นโตผ้าไหมอินโดหนึ่งต้น แต่ก็ให้ตัวใบหยัก ใบหยักนี้ไปหนึ่งต้นนะคะ นี่เนี่ยก็จะเป็นขอบหยักๆแบบนี้โตไปกัดขาวนะคะ ตัวเนี้ย อันนี้เป็นชุดที่สี่ค่ะต่อไปตัวนี้เป็นชุดที่ห้านะคะฤาษีผสมชุดที่ห้าตัวนี้เป็นไม้ใหม่ที่สวนเพิ่งเอฟมาใหม่เนี่ยขยายไว้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเขาจะกัดข้างในเนี่ยชมพูหมดเลยค่ะ ทั้งใบขอบออกจะเหลืองๆเขียวๆนะคะอันนี้หนึ่งต้นสวยต้นเนี้ย แล้วก็จะเป็นตัวแดงอันนี้นะคะ อันนี้ก็มีชื่อไม่รู้อะไรจำไม่ได้เนี่ย ตัวแดงนี้หนึ่งต้น แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกไม้ของจระเข้นะคะเขาจะชื่อมีชื่ออยู่เนี่ยเป็นลูกไม้ เนี่ยใบก็จะออกเป็นสีเป็นบิดบิดคล้ายๆ แบบหนังจระเข้แบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้เป็นชุดที่ห้านะคะ นี่ มีทั้งหมดห้าชุดนะคะ ใครสนใจชุดไหนก็สอบถามมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะ ใครสนใจชุดไหน บอนสีหรือว่าฤาษีผสมนะคะ สอบถามมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง นะคะ จะทักไลน์ก็ได้จะโทรก็ได้นะคะ เบอร์นี้พรุ่งนี้แม่ค้าหาไม้หนึ่งวันแล้วก็จัดส่งให้รอบวันพฤหัสนะคะ นี่แล้วก็อยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมก็ลองสอบถามมาดูนะคะ จัดส่งให้วันพฤหัสสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของที่สวนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ